มีคนเคยมาปรึกษาผมว่าเขามีความต้องการทางเพศสูงมากเขาก็เลยสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง
ครับ
เขาสำเร็จหลายครั้งแล้วก็ต่อเนื่อง
หลายครั้ง ต่อเนื่องด้วย
โอ้เก่งจัง
ต่อเนื่องจน
เนี่ย
เลย
นะครับ
ทำไมความสามารถขนาดนั้นล่ะ
คือหลายครั้งแล้วต่อเนื่องด้วย
หลายครั้งแล้วต่อเนื่องเนี่ยมันเป็นความสามารถส่วนตัวไม่ควรเลียนแบบ
โอ้โห
จนทำให้อวัยวะเพศล้าไปครับ
ลาไป
อวัยวะเพศล้านะครับคุณหมอ
ครับ
มันหมดแรง
นะครับต่อเนื่องมากครับ เขาเคยบอกว่า7 ครั้งนะครับ
นับครั้งได้ด้วยนะครับ
มันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพไหมครับ
โอเคครับ เป็นคำถามว่าจะอันตรายต่อสุขภาพไหมผมว่าพอเขาทำได้7 ครั้งหลังจากนั้นเขาก็เข็ดเขาก็เลิกเองแหละ
ครับ
<laughs> มันคงไม่อันตรายเพราะว่าครั้งนั้นมันคงฮึดขึ้นไป
ครับ
นะครับต้องเรียนน้องๆว่าในกระบวนการที่จะช่วยตัวเองเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยมันต้องมีจินตนาการก่อนนึกออกไหม
อ๋อมี
มันอาจจะต้องเห็นภาพเห็นเสียงหรือเห็นรูปหรือเห็นอะไรหรือนึกเอาเอง
ใช่ครับ ครับ อืม
ถูกไหมฮะการนึกเอาเองการเห็นต่างๆมันต้องใช้สมองไหม
ใช่ครับ
สมองเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่กินพลังงานมากที่สุด
มากมายเลย ใช่ครับ
ถูกไหมครับหลังจากใช้ไปสักระยะหนึ่งสมองมันจะล้าไม่ใช่ตรงนั้นล้า
อ๋อ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องนั่งรู้ว่าพอเราช่วยตัวเองไปบ่อยๆเนี่ยนะครับไอ้กล้ามเนื้อเรื่อยๆที่ไปเลี้ยงตรงนั้นมันจะต้องหมดแรงไปเลี้ยงเหมือนกันในที่สุดมันก็พักมันก็จะพักไปหลายวันแบบนี้ก็โทรมหน่อยเป็นคำแนะนำว่าไม่ควรทีหลังอย่าทำแต่คงไม่ถึงขั้นว่ามันออกมาเป็นลมหรือมีเลือดปนออกมานะคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับนั่นเป็นนะเอาเป็นว่าพอประมาณดีที่สุดทำอะไรเดินสายกลางแต่ถ้าอยากจะทำสถิติอันนั้นขอบอกน้องว่าสถิติอันนั้นมันยังกระจอกเกินไป
ครับ ครับผม อย่าให้มากไปน้อยไป เจ็ดครั้งเนี่ยนะครับคุณหมอ
ที่เขาบันทึกไว้นะครับเท่าที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ ครับกี่
20 ครั้งติดต่อกัน แต่ว่า อย่าไปทำเลยนะครับผมว่า
นะเอากลางๆดีกว่า
นะครับนะคือถามมาก็ตอบไป
ครับมา
นะแต่ว่าอย่าเลย
นะฮะ
นะเวลาทำอะไรเนี่ยเราอย่าเอาประเภทเอาปริมาณเขาว่าเราคุณภาพ
คุณภาพนะ
วิธีการที่หนุ่มๆจะทำเรื่องพวกนี้เนี่ยยิ่งทำมากอีกหน่อยอนาคตหลังเร็วนะ แต่ถ้า
อ๋อนี่ถ้าทำบ่อยๆนี่จะหลังเร็วเหรอครับคุณหมอ
อ้าวก็คุณก็ยิ่งทีคุณยิ่งเร่งคุณอยากให้ได้ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณค่อยๆทำใจเย็นๆทำแล้วก็หยุดหยุดค่อยๆคิดอ้าวพักเดี๋ยวทำใหม่แบบนี้เป็นการฝึกนิสัย
ไปเรื่อยๆอ๋อ
ไปถึงตอนสุดท้ายมันก็สบายแล้วเพราะฉะนั้นเอาคุณภาพนะอย่าเอาปริมาณ
ครับ